เนี่ยทุกอริยสัจก็คือทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจที่พระเจ้าตรัสอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะเหตุมันคืออะไรมันเป็นติดสุขสมใจ เพราะตัณหานะจึงทำให้เกิดอีกสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ความอยากได้สุขสมใจนั่นแหละความอยากได้สุขสมใจนั่นแหละมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลก็ตรวจซิอยากได้สุขสมใจเรื่องไหนมันจึงเกิดทุกข์นิโรธล่ะสภาพดับทุกข์สภาพดับทุกข์ก็สุขที่ไม่ได้สมใจสุขที่ไม่ได้สมใจนั่นแหละนิโรธของจริงเลยมรรคอะมรรคก็ตั้งศีลมาปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นในการกำจัดกิเลสตัวนั้นตัวนั้นความโง่ตัวนั้นในการเปลี่ยนพลังงานทุกข์ให้เป็นพลังงานสุขเปลี่ยนชั่วให้เป็นดีเปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนของกิเลส มันก็ประโยชน์ของการไม่มีกิเลส ไปฟังทบทวนแล้วเอาไปปฏิบัติแล้วมาแลกเปลี่ยนกันมันจะสนุกสนุก